สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีคร
ครัับ
บ ตายดูใกล้ๆสิล่ะ
โอ้ยอยากเห็นเลย
พี่ขอดูหน่อยสิ มีคนอื่นเขาคงอิจฉา เคยได้ดูใกล้แบบนี้ไหมอ่ะ เคยหรือเปล่า
บางคนบอกไม่ บางคนบอกเคยอ่า
<laughs> แสดงว่าใกล้ชิดกับแฟนคลับ
ครับผมก็ค่อนข้างครับ
ค่อนข้างครับตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างครับ
ครับผม อ่าผลงานตอนนี้ก็จริงๆหายหายไปจากอ่าด้านเพลงนิดนึงเพราะว่าไปถ่ายละครอยู่ครับผมก็
อ๋อเรื่อง
ครับละครเรื่องทอฝันกับมาวินครับผมก็มีโอกาสได้เล่นละครเรื่องแรกแล้วก็เป็นเรื่องที่สนุกมากๆเลยครับผม
เรื่องนี้ดังมากเนาะ ใครเคยดูใครเกิดทัน
ในสมัย กั้งกั้งยังทันอยู่กั้งยังทันอยู่
เอาทันเหรอทันเหรอ
ทันครับแต่ว่า
ถามไปนี่ตัวเองทันครับ
สอง สองขวบนะครับ
สองขวบ เมื่อกี้ไม่พูดก็ดีแล้วลูกเอ้ย มาพูดสอง
<laughs> ครับผม
ครับ
ใช่ฮะแล้วก็อ่าผลงานก็จะมีคอนเสิร์ตใหญ่ครับผมชื่อ Seven Wonders ฮะก็เป็นรวมของ
ครับ
The Star มีเจ็ดคนครับผม
เจ็ดคนยังไม่บอกใช่ไหมว่ามีใครบ้าง
ใช่ครับผม ก็จริงๆบอกไปแล้วครับก็จะมีอ่าพี่แกงส้มพี่ฮั่นอ่ารวมกั้งนะฮะแล้วก็อ่าพี่โตโน่พี่ฤทธิ์แล้วก็พี่ตั้ม
โอ้สนุกสนานแน่นอนนะ
ครับผม พี่กันครับครับผมใช่
เมื่อไหร่คะเนี่ย
อ่าคอนเสิร์ตจะมีวันที่ สี่ห้า กรกฎาคมครับผม Impact
คุณซื้อบัตรกันหรือยังคะ
ซื้อกันยังน่ารักมาก
ซื้อไปดูใครคะ
นี่ถ้ากั้งไม่อยู่ก็บอกว่าซื้อไปดูคนอื่นใช่ไหมฮะ
<laughs> ซื้อบัตรแล้วเรียบร้อยนะคะ
ไม่ไม่ ครับผม
นี่เห็นหน้าแบบนี้เนี่ย เราก็อยากรู้เนาะเขามีปัญหาสิวไหม เคยมีปัญหาไหม
มีครับ มีครับมีครับจริงๆแล้วยิ่งเราอยู่ตรงนี้เราแต่งหน้าแต่งหน้าทุกวันใช่ไหมครับแล้วก็
อืมใช่ค่ะ
อ่ายิ่งละครอย่างเงี้ยครับก็จะมีแบบว่าซับเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยครับสิวอุดตันมาแน่นอนครับผมใช่ครับ
อืม เนาะเออพี่ก็เป็นสิวอุดตันเราทำยังไงอย่างเวลาเราเป็นสิว
ครับ จริงๆแล้วทุกคนก็บอกให้แก้จากต้นเหตุนะฮะอย่างเช่นว่าเราก็ต้องล้างหน้าให้สะอาดบ้างอะไรบ้างเงี้ยครับผมกั้งก็พยายามอย่างเต็มที่นะแต่ว่ามันก็ยังมีอยู่บ้างเพราะว่าเป็นคนที่อาจจะเป็นผู้ชายก็อาจจะแบบล้างไม่สะอาดบ้างอะไรบ้างมีบ้างครับผม
พี่ก็ล้างสะอาดแต่พี่ก็เป็นนะ
จริงเหรอครับ
<laughs> พี่ว่าคงเราคงจะหาคำตอบกันไม่ได้แน่เลยเนาะ
ครับผม
เราถามผู้เชี่ยวชาญกันดีกว่านะคะเพราะวันนี้เนี่ยเรียกว่าเมื่อกี้อย่างที่เป็นบอกทุกคนรอฟังอยู่นานแล้วตกลงปัญหาฉันมันคืออะไรนะคะ
ดีครับ
ตอนนี้เรามีสองท่านค่ะ จะช่วยกันแก้ไขปัญหาสิวให้กับน้องกั้งและก็ทุกท่านที่อยู่ที่นี่ด้วยนะคะ ท่านแรกค่ะเป็นอาจารย์หมอผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังและปัญหาสิวนะคะ ที่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับสิวนะคะ วิธีดูแลรักษา